มาครับทุกท่านวันนี้มากินลาบควายกันครับเนาะนี่นะครับเป็นลาบควายนะครับนี่จะจะเลยนะครับกับผักกับนะครับ ผมก็มีลาบกับผักกับนิดหน่อยนะครับ ผมมากินข้าวกันครับ ลาบควายเป็นอาหารเหนือเนาะที่หลาย ๆ คน จะบอกเลยว่าถ้าได้กินนี้ สักคำจะบ่ลืมเลยนะครับ อืม อืมก็ครับมา เนี่ยลาบควาย เหมาะครับเหมาะแล้ว นี่ทำยังไง ขายอยู่บ้านไกลนะคิดถึงบ้านเฮากินลาบกันไหม นะครับอ่ะ อืม ครับ ลาบควาย เหมาะอ่ะ ยอด